สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอกาสความรักครั้งใหม่ หมอโต๊ดขอดูพลังงานของพื้นดวงชะตา10ใบ เป็นไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานของ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ราชาแห่งความมั่นคงทางด้านการเงิน ทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้ หรือการมองถึงอนาคตความหวังเป้าหมาย แห่งเส้นทางแห่งชัยชนะของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ10ดาบ ความเหนื่อยและก็ความพยายาม มีพลังงานการที่เราเคยพยายามทำเพื่อใครสักคนแต่คนคนหนึ่งเขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Hermit เป็นไพ่พลังงานของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในความรู้สึกของตัวของเราเอง เป็นไพ่ของชาวกันลัคนากันนะครับ มีไพ่ของ5ดาบ การเลิกราการหย่าร้างการมีอีโก้ การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้ ในความรู้สึกตอนนี้อาจที่เป็นไฟ คุณนะที่จะถอยออกมากับความรู้สึกมาดูถึงสถานการณ์ต่างๆ กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ โอกาสแห่งทางเดินของคุณเนี่ยคุณอาจที่จะเคยเจอกับปัญหาการแก้ไขกับปัญหามาเยอะและกับความรู้สึกของคุณก็ได้ คุณอาจที่จะเดินไปข้างหน้า ของคุณแล้วนะครับ มีไพ่พลังงานของ5ไม้เท้าความขัดแย้งกับปัญหาบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆในตัวของคุณนะครับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานความเป็นผู้นำความเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะ เป็นคนที่ฝ่าฟันอะไรมาเยอะทุ่มเทกับใครแล้ว คุณเป็นคนที่พยายามที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักนะครับ มีไพ่พลังงานของ7เหรียญ มีคนที่เฝ้ารอ มีคนที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ เป็นไพ่ของ9เหรียญ มีไพ่ของ9เหรียญเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวของเราเอง เป็นพลังงานความเป็นอิสระ ความสุขการโฟกัสถึงเรื่อง ตัวของเรานะครับเป็นไพ่ของการที่เรามองถึงอนาคตความสุขความสมหวังโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะมีไพ่พลังงานของไพ่10ถ้วยความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวตกอยู่ในตำแหน่งอนาคตอาจที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์เพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกันและกันก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ใต้สำรับนะเป็นไพ่พลังงานของ10ไม้เท้าความพยายามความรับผิดชอบในช่วงนี้ของคุณก็ได้มีพลังงานของความรับ ภาระหน้าที่ที่เพิ่มของคุณก็ได้นะครับหรือกับความทุ่มเท ของคุณก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมานะมีไพ่พลังงานของความพยายามความทุ่มเทความอดทนกว่าจะถึงเป้าหมายกับสิ่งที่เราหวังไว้อาจที่จะต้องใช้เวลาในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับมันในสิ่งที่คุณตั้งใจทำกับมันนะครับมีไพ่พลังงานของการหลังจากผ่านอุปสรรคเล็กๆน้อยๆไปแล้วความรู้สึกของคุณจะอยู่ในความรู้สึกที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณความเป็นอิสระในความรู้สึกวันเวลาต่างๆเนี่ยคุณกำหนดเป้าหมายในวันเวลาของคุณได้นะในวันเวลาที่เป็นของคุณนะครับการพิชิตปีศาจร้ายในความรู้สึกการปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจไปแล้วก็ได้เป็นพลังงานของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่ขยันนะเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับเป็นไพ่พลังงานของ ไอ้นะครับเป็นพลังงานของความ ยุ่งยากความคับข้องใจในช่วงนี้ความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจที่จะพูดกับใครไม่ได้ก็ได้ในความรู้สึกตอนนี้อาจที่เป็นฝ่ายเราอาจที่ไป พูดกับคน อื่นไม่ได้ก็ได้นะในความรู้สึกนะครับมีไพ่ของความต้องการค้นหาความจริงและความชัดเจนหรือมีพลังงานความจริงและความชัดเจนคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสไพ่พลังงานของ10ใบนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณอาจที่จะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยจบมาคนที่เคยเลิกลากันมาก็ได้นะอาจที่เป็นคนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยบล็อกคนที่เคยมีกำแพงกันไปหรือมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับเป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะมีพลังงานของคนที่มีความสดใสมีความร่าเริงมีคนที่เข้ามาคอย support ทางด้านการเงินของเราก็ได้นะ เป็นของไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของการที่เราอาจจะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คอยดูแลคอยห่วงใยซึ่งกันและกันความเติมเต็มการที่ เราพบเจอใครสักคนเนี่ยคุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกแล้วเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยมีความผิดหวังความเศร้าหรือการที่เคยจบกับเรื่องความรักมาก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อยๆพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์เรียนรู้ค่อยๆบ่มเพาะในความรู้สึกสร้าง ความรู้สึกที่ดีความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่ของความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวเหมือนเป็นพลังงานการที่เรามี ความเอาใจใส่กันวางแบบแผนวางเป้าหมายให้อนาคตแก่กันและกันก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ เป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกนะ มีไพ่พลังงานของคิงถือเหรียญนะคุณอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ดูแลใครแล้ว พร้อมที่จะคอย support พร้อมที่จะคอยห่วงใย พร้อมที่จะทุ่มเทนะครับ มีไพ่พลังงานของ The Tower เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอังคาร มีไพ่ของคนที่ที่ความรู้สึกของเราไปจับได้ไปโป๊ะแตกอะไรบางอย่างในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ หรือการจับโป๊ะกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เอา ดึงความรักของเราเป็นพลังงานของความขัดแย้ง ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของจัสติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ เป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุล เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะมีคนที่ผิดสัญญากับเราในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของเดอะซันความสุขความสมหวังความอบอุ่นในตัวของคุณ เป็นพลังงานของไพ่เป้าหมายแห่งความสำเร็จความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของราชินีถือเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่มั่นคงในความรู้สึก เป็นราชินีนะอาจที่จะมีคนที่คิดถึงวันเวลาที่เราเคยสัญญา เป็นคู่กันและกัน คอยเอาใจใส่คอยดูแล ความเติมเต็ม และความเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะครับ อาจที่จะมีพลังงานการนิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมานะอาจที่จะเป็นฝ่ายเราที่นิ่งขึ้น มองถึงอนาคตต่างๆของเรานะครับ มีไพ่พลังงานของ8ดาบนะความอึดอัดยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครเพราะเคยผิดหวังเคยเศร้า เคยเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้ความรู้สึกเนี้ยหัวใจดวงเนี้ยคุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่ เห็นค่าของกันและ ในความรักที่คุณมอบให้กับเขาก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของความยุติธรรม คุณก็อยากได้รับอะไรที่มันยุติธรรมกับความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้า ความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความมุมานะในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ทุ่มเท อะไรแล้ว คุณจะไปให้ถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของความที่เราเหมือนคนที่ มีความ เป็นผู้นำเป็นคนที่ปกป้องดูแลความพยายามและความทุ่มเทในตัวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของ The Hangman เหมือนมีพลังงานการที่มันยังเหมือนติดแงกมันยังเหมือนคนคนหนึ่งที่รอคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้มันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงอยากที่จะได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เป็นฝ่ายคุณที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว มีปัญหาเข้ามา ให้กันและกันเป็นความขัดแย้งของบุคคลที่3เอาปัญหามานะครับ มีพลังงานหนึ่งดาวความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าในความรู้สึก ในตอนนี้ที่เป็นฝ่ายเราที่ชัดเจนกับความรู้สึกเด็ดเดี่ยวในความรู้สึกในตัวของเราเองซะมากกว่าแล้วนะครับ มีไพ่พลังงานการวนกับการหวนคืนความชั่งใจในความรู้สึก ในตัวตนของคุณก็ได้นะที่เป็นฝ่ายเราที่เคยพยายามทุ่มเทเท่าไหร่แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทก็ได้เราพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกในตัวของคุณก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอยากที่จะได้รับการที่มีความเท่าเทียมและยุติธรรมซึ่งกันและกันหรือมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมาคนอดีตอาจที่จะเป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาสัญญาบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานความชั่งใจความลังเลในความรู้สึกหรือมีคนที่ยังรักพี่เสียดายน้องในความรู้สึกตอนนี้อยู่ก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะกับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่พลังงานของปัจจุบันอาจที่จะมีพลังงานการโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นพลังงานการที่เราอาจที่มีความโดดเด่นในตัวของเราเองเป็น พลังงานของความโสดอยู่นะคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณและเลือกสิ่งดีๆคนที่เห็นคุณค่า ของคุณนะที่เป็นฝ่ายเราที่มาดูแลตัวของเราเองคนที่เข้ามาอาจที่จะมีไพ่พลังงานการที่เป็นคนที่ เพื่อนแนะนำให้เราได้รู้จักกันก็ได้นะหรือคนที่เคยจบกันไปเลิกรากันไปก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะขอพลังงานของไพ่ ปัจจุบันนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไงนะ มีไพ่พลังงานของ2เหรียญนะเป็นไพ่ของการที่มีคนเข้ามาพูดคุยเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะครับมีไพ่พลังงานของจัสติกที่จะมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายความยุติธรรมต่างๆได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณนะครับมีไพ่ของ6ถ้วยเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆหรือคนอดีตหรือคนที่เคยห่างหายกันไป ก็ได้นะมีไพ่ของ3ดาบนะครับความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าในช่วงนี้ของคุณอยู่ก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ3ดาบนะครับมีไพ่พลังงานของเดทจบเลิกราพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือมีไพ่ของคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้คนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจมาคล้ายๆคุณก็ได้เป็นความเข้าใจกันละกันนะครับมีไพ่ของ6เหรียญเป็นไพ่ของความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการที่เราเหมือนเป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะได้รับความเท่าเทียมความยุติธรรมเป็นไพ่ของคนที่อยากได้รับคนที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับมีไพ่พลังงานของเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมเป็นไพ่พลังงานความโดดเด่นความมีเสน่ห์ความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองเป็นไพ่พลังงานของคุณอาจที่จะไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้คุณอาจที่เป็นฝ่ายที่ดูดีขึ้นดูเด่นขึ้นมีหน้าที่การงานที่เติบโตมีความ มีสิ่งต่างๆที่คุณมองถึงอนาคตของคุณมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่คุณจะเป็นคนที่จะเลือกสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง10เหรียญนะครับความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองมีไพ่พลังงานของไพ่คนเก่าๆเนี่ยที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ติดกับความรู้สึกและกับความรู้สึกที่คุณเคยทำเพื่อเขากับความรู้สึกที่คุณเคยเอาใจใส่เขาอยากวนย้อนกลับมาปรับความเข้าใจขอโอกาสถึงการสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของคนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้เป็น Knight of Wands เนี่ยคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือคนที่ มีความตั้งใจมีความที่เหมือนเขามาปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้นะของคนเก่าๆคนเดิมๆ Queen ถือถ้วยนะครับ King ถือถ้วยเป็นไพ่ของ Judgment มีพลังงานของไพ่ Nine of Cups Two of Cups นะเป็นไพ่ของคนที่พลังงานในช่วงนี้ที่จะมีพลังงานของการพบเจอคู่อธิษฐานคู่สัญญาคู่พรหมลิขิตนำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานของคำสัญญา เป็นคนที่ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันต่างฝ่ายต่าง มีสิ่งที่ดีมอบให้แก่กันและกันนะครับเป็นไพ่ของกัลยาณมิตรมีพลังงานของการที่มีคู่สัญญาพบเจอคู่สัญญาพบเจอคู่อธิษฐาน นะเป็นคู่คนที่คุ้นเคยเป็นคู่คนที่พร้อมที่จะเคียงข้างพร้อมที่จะฝ่าฟันเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีไพ่พลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆที่จะรู้ค่าในวันเวลาที่สายรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันรู้ค่าในสิ่งดีๆที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือเข้าไปก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะไปมีพลังงานของ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เราไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของเราก็ได้ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณยังมีบาดแผลในหัวใจยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกับสิ่งต่างๆกับอนาคตของตัวของเราเองซะมากกว่าก็ได้นะครับหรือการดูแลความห่วงใย ครอบครัวของคุณในตอนนี้ก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะ มีไพ่พลังงานของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือการพบเจอกันในสายออนไลน์ในสายโซเชียลก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ9เหรียญเขาอาจที่จะแอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีคุณดูเด่นคุณดูล่าเริงนะมีไพ่พลังงานของ4ไม้เท้าการที่เหมือนมีคนที่ เข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน การที่สร้างอนาคตด้วยกันและกันก็ได้นะอาจที่จะเป็นไพ่แห่งการที่เราไปพบเจอกันในงานแต่งก็ได้นะ งานแต่งงานมั่น งานเฉลิมฉลองก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานความคิดถึงนะที่จะเป็นพลังงานของไพ่ The Lover ดวงที่มีเสน่ห์นะ เป็นไพ่ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือตอนนี้ที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ทางเลือกต่างๆของคุณอยู่ก็ได้ มีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มากกว่า1คนก็ได้นะครับ มีไพ่ของ10เหรียญ ความมั่นคง ความมั่นคงทางด้านการเงิน นะ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณนะครับ มีไพ่ของ Two of Cups นะ มีไพ่ของการที่เหมือนมี3ถ้วยเนี่ยที่จะมีการที่มีเพื่อนแนะนำให้เราได้มาพบเจอกัน หรือไปเจอในการ งานเลี้ยงก็ได้นะมีไพ่ของความพยายามความเด็ดเดี่ยว5ดาบนะครับ การเลิกลาการหย่าร้าง หรือมีพลังงานการที่เรายอม กับความรู้สึกแล้วก็ได้นะ ในความรู้สึกตอนนี้อาจที่เป็นฝ่ายเราที่ กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะครับ The Shadow ซานะ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่พันธนาการความรุ่มหลงความหลอกลวง หรือมีพลังงานของการที่เรามีแรงดึงดูดของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเราก็ได้นะ ช่วงนี้อาจที่ต้องระวังไพ่ของความเจ้าชู้ ไพ่ของความหลอกลวง หรือความขัดแย้งต่างๆในช่วงนี้นะครับมีไพ่ของความชั่งใจในความรู้สึก The Hermit นะ ความทุ่มเท ความพยายาม เป็นไพ่ของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา ประสบการณ์จะทำให้เราเติบโตขึ้น การเริ่มต้นสิ่งใหม่ให้กับตัวของเราเอง หรือการเดินทางครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะที่จะมีไพ่ของคนที่ เข้ามาเนี่ยเป็นคนใหม่ๆของคุณก็ได้นะ ตอนนี้เขาอาจที่เป็นฝ่ายคิดถึงอยากที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากที่จะทักทายกับคุณ ถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกตอนนี้ก็ได้นะมีไพ่ของการที่คู่กันนะครับ เป็นการที่เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ได้พิชิตใจของคุณก็ได้นะ ในตอนเนี้ยที่เป็นฝ่ายเขาที่จะเป็นการที่เราเริ่มต้นเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นไพ่ของ The Magician เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันพุธก็ได้ เป็น Infinity เป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดในตัวของคุณก็ได้ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว คุณเรียนรู้ได้ไวนะครับ หรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการพูด หรือเป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้ นักพูดนักแปลภาษา นะนักจิตวิทยาก็ได้นะครับ เป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ เป็นคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ หรือเป็นพลังงานของการที่เราไปเริ่มต้นงานใหม่ เราอาจที่จะได้ไปพบเจอกับผู้คนที่เข้ามาให้เรา ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือมีคนที่เป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราอยู่ก็ได้นะครับ ชาวธาตุไฟเป็นผู้ใหญ่ที่คอยเมตตา เป็นคนผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนทางด้านการงานของเราในช่วงนี้ก็ได้นะหมอเป็นไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้ หรือมีไพ่แห่งการที่เราแข่งขันกับตัวเองในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ การที่เราสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองมีความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ หรือมีงานที่เพิ่มขึ้นของคุณก็ได้นะ หรือการที่เราอาจที่จะหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวของเราเองบ้างก็ได้นะ มีไพ่ของ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง เป็นไพ่ของการเดินทางท่องเที่ยว ได้นะครับเป็นไพ่ของ9เหรียญ การเห็นคุณเห็นค่าความมีเสน่ห์ ความโดดเด่นในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของความตั้งใจความพยายาม กับตัวของเราเองนะเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณอาจที่จะคิดถึงเรื่องอนาคตการเป้าหมายแห่งเงินเก็บเงินก้อนหรืออนาคต ในวันข้างหน้าของคุณอยู่นะมีไพ่พลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ ถ้าถามถึงเรื่องความรักอาจที่จะเป็นไพ่พลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย เราจะกำหนดวันเวลาที่เราจะได้พบเจอคนที่ ใช่สำหรับเราคนที่จะมาเติมเต็มสำหรับเราไม่ได้นะครับ วันเวลาที่คุณได้พบเจอคนคนนี้แล้วคุณจะอบอุ่นในความรู้สึก คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้จะมาพร้อมที่จะสร้างอนาคตความเป็นครอบเป็นครัว คนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน คนที่จะพร้อมที่จะเคียงข้างและก้าวเดินไปด้วยกันก็ได้นะมีไพ่ของกาลเวลานำพา คนที่ใช่เข้ามา หา นะครับ เป็นไพ่ของคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรา รอวันเวลาที่เป็นของเรานะครับ มีไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย มีไพ่พลังงานของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะเป็นไพ่ของความขยัน คนที่มีเซนส์แรงด้วยนะ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่มีเซนส์แรงในความรู้สึกหรือการคาดคะเนในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ คาดคะเนได้อย่างแม่นยำนะที่จะมีพลังงานการที่เราวางแบบแผนการขยับขยายในสายงานในหน้าที่ของคุณก็ได้นะมีไพ่ของควีนเหรียญนะครับ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญ มีไพ่ของ Devil มีไพ่ของสองถ้วย Justice กฎ นะเป็นไพ่ของความยุติธรรมคำสัญญาก็ได้นะครับมีไพ่ของ1เหรียญสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยมีคนที่ชัดเข้ามาชัดเจน เคลียร์ใจซึ่งกันและกันมันเหมือนยังมีพลังงานการที่เรายังมีพันธะผูกพันกับคนที่ยังตัดกับกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วไม่ว่าจะมีทรัพย์สินด้วยกันยังตัดกับความรู้สึกไม่ขาดก็ได้นะมีไพ่พลังงานของความชัดเจนคุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปสิ่งดีๆโชคดีสิ่งใหม่ๆจักรวาลดึงดูดการอธิษฐานหรือคุณไปขอพร อะไรไว้ก็ได้นะคำสัญญาของคุณนะที่จะมีพลังงานความที่เราจะได้พบเจอคู่สัญญาคู่ ที่ดึงดูดกันและกันให้ได้มาพบเจอกัน ด้วยแรงอธิษฐานของคุณก็ได้นะการพบเจอ กัน กับคุณนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ